เอาละชะตากรรมพวกเราในค่ำคืนนี้ต้องลงลิฟต์ปะ
นะครับ
อ๋อขึ้นลิฟต์ใครอยู่ปลายบ้างอ๋อเราอยู่ปลาย <chuckles> รูทรูทกับฟุกอยู่กลางใช่ไหมโอเคอ่าไป checkpoint อันนี้คือเช็คอ่าเฮ้ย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 ฝึกซ้อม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 ตกซ้อมตกเออดึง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 เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยดึงดึงดึง เออ
เออเออ
หนึ่ง
สองสามไปแล้ว
ไป
สวยครับ
เอ
ต่อเนื่องเลยฮะตามมาตามมาดึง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 เออเดี๋ยวนำให้นำให้ช่วงนี้อ่าได้ได้ได้เฮ้ย
เอ ดึงไปก่อนดึงไปก่อน เอ้ย
เลยเลยเลย
หัวขึ้นมา
เลยเลยอ่าอันนี้มันยังมันทีอยู่มันง่ายง่ายมันทีอยู่เอานะหนึ่งสองสามไปก่อนละครับอ้าวผมแม่งไม่พ้นนะดิ
โอเค
เฮ้ยอยู่อยู่คนเดียวก็ได้เหรออยู่คนอยู่คนเดียวก็ดึงไหวเหรอ
คนเดียวน่าจะไม่ไหวแล้ว
อ่าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยใจเย็นใจเย็นฮึบจุ๊บปุ๊บไม่ได้วะ <chuckles> มันสั้นไปเฮ้ยดึงขึ้นก่อนรุดเป็นไรรุดเป็นไรหนึ่งสองกระโดดปึ๊บเออต้องอย่างงี้ดิหนึ่งสองกระโดดฮึบนี่มันเพิ่งแรกๆอยู่เลย
เพื่อความตัด เพื่อนร่วงเพื่อนร่วง
เพิ่งแรกๆอยู่เลย
ตาย
โอ้พวกนายอันนี้ไม่ต้องนับหรอกมั้งเนี่ยทีอยู่ทีอยู่ทีอยู่ไม่ใช่ checkpoint นะครับอันนี้ไม่ใช่ checkpoint นะครับไปเลยครับหัวหัวเสาครับหัวหัวโซ่เออเออเออ
ร้อย ไม่ร่วง
เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหดีนะไม่มีไม่มีเหว <chuckles> อ่าได้ได้ค่อยค่อยค่อยๆมันยังไม่มีเหวไม่เป็นไรถือว่าซ้อมซ้อมสมมุติข้างล่างตกไปแล้วตายเลยอย่างนี้นะซ้อมนะ
ซ้อมก่อนซ้อมซ้อม
<chuckles> อันนี้มันเดิน
นี่ตรงนี้ตกตายตรงนี้
เดินเฉยๆอันนี้มันเดินเฉยๆมันมันไม่ได้กระโดดเลยเดินเฉยๆค่อยๆค่อยๆอ่ารอดแล้วยังไม่มี checkpoint อีกนะวะ
ไม่มี checkpoint
โอ้โหแม่งเอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะถ้า checkpoint ค่อยตกเอา
ไอหัวเดินก่อนหัวเดินก่อน
<chuckles> กิ่งไม้โง่ๆ
โอเค
เอาให้รอดก่อนคนหนึ่งเออดึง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  รอดหนึ่งรอดหมด เฮ้ยโหยังไม่ได้ปีนเลยเพื่อนปีนมันก็ดึงแล้วอะโคตรเจ๋งอุ้ยเรามาสูงจังเลยวะอันนี้ห้ามโดนโอ้โห
รอรอเลย
อันนี้อันนี้อันนี้อย่างยากเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้กับดักไม่ใช่แล้วไม่ใช่เลเซอร์อันนี้กับดักแป๊บนึงมันยังไงอะมันนับยังไงอะเฮ้ย
โอ้
ไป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 
รอรอเพื่อนก่อนเพื่อน
เฮ้ย
ไม่มา
อย่าตกอย่าตกขอร้องดึงก่อนไม่นะ
ดึงดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่เอ๊ะ
มันนิ่งยังมันนิ่งยัง
ตาม
ทำไมอะทำไมอะไม่โอ้โห
ไม่แล้วพอดีกันเลยนะพอดีกันตอน
เฮ้ยโอ้มีทางนี้ด้วยเหรอจะจะ
เอ้ย
เอออันนี้ไวอยู่นะเอาไม่มีเช็ค
นี่อะไรอ่ะ
อีกเหรอเฮ้ยเด้งเด้ง
เฮ้ย
เฮ้ยอันอันนี้มันต้องอันนี้มันต้องปีนใช่ใช่ใช่
นี่อะไร สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ขอร้องแหละ checkpoint รีบๆมาเถอะ
ไปอยู่ไหนเฮ้ยจะทำอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงดูดูลาดราวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งโดดนะ
เราต้องโดดไปนู่นเหรอ
ใช่เหรอวะโคตรไกลเลยนะถึงเหรอวะน่ะ
ไกลอยู่น่าจะถึง
แสดงว่าต้องโดดพร้อมกันดิหนึ่งสองสามไปด้วย
มามา
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
ถึง ทำไมไม่ถึง
โอ้โห
มันจะถึงเมื่อไหร่วะน่ะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูก่อนมันยังไงเนี่ย
มันมีแค่ทางนี้ทางเดียวอะ
ใช่เหรอวะทำไมมันไม่มีโอกาสถึงหรอ
มาใกล้มาใกล้
เฮ้ยมีมีสิทธิ์มีสิทธิ์เฮ้ยหูย
โอเค โอเคโอเค
สรุปคือพร้อมกัน
ใช่ใกล้ใกล้ใกล้
หาจังหวัดก่อนมันมีหมุนอะ
ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดรอด
รอดรอดรอดเฮีย checkpoint ไม่ยัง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 นี่ยังยังเฮ้ยเกือบตกนับนับนับ checkpoint จงมา checkpoint จงมาครับผมเล่นเป็นแล้วยังไม่มาอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้นี้ขอเดินก่อนเลย โอเคต้องเดินยาว
เฮ้ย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 อย่าตกมา
ๆ Oh my god.
อ่า
หัวร้อนก่อนนอน